สวัสดีจ้ะทุกคน คลิปนี้ค่ะ นี่พาทำกับข้าวนะคะ ทำกินแบบง่ายๆ คาดว่าจะเป็นเมนูลดน้ำหนัก <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะลดน้ำหนักได้ไหมนะเมนูนี้นะ ก็คือมีแค่เนี้ย มีผัก1 กรัม แล้วก็มีไข่นะคะ เราจะใส่ไข่ไป2 ใบ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย มีอะไรก็ทำใส่ไปเลยนะคะ ไม่ดราม่านะคะ กินที่อยากกิน ทำที่อยากกินนะคะ มาลดน้ำหนักกันจ้า ตอนเย็นเราจะไม่กินข้าวนะ กระเทียมใส่ไปเลยจ้า พริกขี้หนูนะคะ วันนี้อยากกินข่าค่ะ ใส่ข่าไปด้วยนะ เปิดพิสดารทุกคน ตำเลยจ้า ความจริงอยากจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ แต่วันนี้พริกแห้งหมดค่ะ ในครัวไม่มีพริกแห้งก็เลยใส่เป็นพริกขี้หนูไปแทนนะ ก็โขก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 ตำๆนะคะ ให้ละเอียดเนาะ ตำให้ละเอียดนะจ๊ะ เราก็จะเตรียมเด็ดผักนะคะทุกคน ผักที่จะทำกินวันนี้ก็คือนี่ค่ะ ใครรู้จักบ้าง ผักเชียงดานะคะ แต่ที่บ้านเรียกผักเซ็งนะทุกคน ผักเซ็งค่ะ ผักเซ็งนะคะ ผักเซ็งแต่คนไม่เซ็งนะคะ นี่เราจะเด็ดเอาตรงแก่ๆออกนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้มีดหั่นเลยนะคะ เขาเป็นยานะทุกคน ผักเชียงดานี่เป็นยานะคะ เขาลดอะไรนะ น้ำตาลนะคะ สามารถกินลดน้ำตาลเนาะ คนที่เป็นเบาหวานนี่ก็กินได้นะ กินดีค่ะ กินได้แล้วก็กินดีด้วยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละผักเชียงดานะ ที่บ้านเรียกผักเซ็งค่ะ ผักเซ็งนะคะ ผักเซ็งแต่คนไม่เซ็งนะคะ เดี๋ยวเราเด็ดเสร็จแล้ว เด็ดเอาตรงที่แก่ๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะ นี่ อร่อยค่ะ อร่อย เขาจะออก ไม่รู้ดิกันดาว่ามันหวานๆนะ ชอบรสชาติของเขานะคะ นี่ค่ะทุกคน ผักเชียงดาค่ะ วันนี้เราจะคั่วผักใส่ไข่นะ มากินด้วยกันค่ะ คั่วของเราวันนี้นะคะ ก็จะแอบใส่น้ำมันนิดนึงนะทุกคน นิดเดียวนะคะ ใส่ไม่เยอะเนาะ ไม่มีแบบว่าน้ำมันมะพร้าวอะไรแบบนั้นไม่มีนะคะ ก็เลยจะใส่นี่แหละ น้ำมันธรรมดานี่แหละนะคะ น้ำมันพืชเนาะ น้ำมันพืช นี่ค่ะ หั่นแบบนี้เลยเนาะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่เด็ดนะ ก็ยังไม่เคยทำค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันเนาะ แต่หวังว่าคงจะอร่อยนะทุกคน เนาะ กินได้เหมือนกันนะคะ การทำอาหารไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ กินได้อร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราจะคั่วนะคะ เราก็จะทำการจุดแก๊สเลยนะคะ คุณ โอเค ให้อยู่ระดับนี้ก็พอ เราจะแอบเหยาะน้ำมันไปนิดนึงนะคะ เอาแค่ผัดพริกให้หอมก็พอเนาะ นี่ผัดพริกเลยทุกคน พริกหอมแล้วใส่ผักลงไปเลย ตอกไข่ลงไปพร้อมเลยนะทุกคน ใส่ไข่2ใบค่ะ โอ้โห อันนี้เป็น โอ้โห เป็นไข่ต้ม ตอกใหม่ค่ะ เมื่อกี้เป็นไข่ต้มนะทุกคน โอเค มีเปลือกไข่ลงไปด้วย ถ่ายมือเดียว ใหม่แล้ว ใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศด้วยนะทุกคน นี่มะเขือเทศก็ใส่ ลงไปเลย นี่เป็นไง เราจะเหยาะด้วยซอสนี่นะทุกคนนิดนึงเนาะ เพิ่มรสชาติแค่นั้นเอง สุกแล้วจ้า ปิดแก๊ส โอเค ได้ที่แล้ว นี่ทุกคนเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะตักไปกินเลยนะคะ กินแบบนี้เลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ นี่มะเขือเทศ นี่ทุกคนน่ากินไหม มากินด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ